Mm-hmm. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Ooh. I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well, and nobody else can do what you do. I just wanna fall in love this Christmas. I, I, I just wanna fall in love. Ooh. Save the wrapping paper, your ribbon and bow. I don't need that extra stuff. Oh, I just wanna.
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิวพาพี่น้องมาเบิงอันเห็ดนางฟ้านางรมอีกแล้วจ้า โอ้ยอิวได้หยุดช่วงอันปีใหม่เนาะ อันเบิงดูจ้ามีตาอันดอกกำลังน้อยๆงามๆกำลังสิขึ้นมาจ้าพี่น้องจ้า มองนี่กะสามจุ่มเพิ่นหัวแต่ขึ้นโอ้ยโชคดีค่ะ เดี๋ยวมาเบิงมองนี้จ้าอิวจอดรถไปข้างทางอีกแล้วเห็ดอิวเกิดอยู่ข้างทางอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาเบิง พุ่นน่ะ น้อยๆนึง เบิ่งน้อยๆนึงเพิ่นยังบ่ทันได้พากันใหญ่จ้ะ เดี๋ยวต้องมาซองอีกพวนโอ้ยขอนนี่หมานคักจ้ะ เอาพี่น้องจ้าแม่นหยังล่ะนี่ ป๊าดเบิ่ง พี่น้องจ้าเต็มขอนไปเลยแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่ เอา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 พี่พี่ พุ่นน่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งอยู่ทั้งขอนก็มีจ้ะ เอา โอ้พี่น้องจ้าอยู่ทางใต้ก็มี อุ้ยเพิ่นหัวตะพากันเอาเพิ่นหัวตะพากันอันแตกออกมาปาดพุ่นน่ะ ปาดโธ่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่อยู่จ้าพี่น้องจ้า ห่วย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  เอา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 ยังบ่ทันได้เบิดพุ่น เอา พี่น้องจ๋าขอนนี่แม่เอา อิวละย่างลู่ๆไปว่างหันอันไปเบิ่งทางอื่น บ่นึกว่าเพิ่นสิมีเบิ่งทั้งถือกินปาดเนาะ อันเบิ่งเห็ดจ้ะ เห็ดเพิ่นกำลังเพาะ เพิ่นกำลังสิใหญ่ พี่น้องจ๋า เอา โพดโพ พูน่ะ นี่แหม่ เอามันคือบ่ซุ่มเห็ดให้ข่อย พูน่ะ เบิ่งดอกนี่ ปาดเบิ่งจุ่มเอาทั้งใต้ พูนแม่จ้ะพี่น้องจ๋า ทั้งใต้พูนแม่ อันนี้บ่แม่นเก็บได้แล้ววันนี้ นี่แม่ อืม เอา เอาเก็บ อืม ห่วย พี่น้องจ๋าคือมางามแท้ล่ะ โพดโพ พุ่นจุ่มทั้งไตพุ่น เก็บเล่มอันเอาดอกใหญ่ๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะสิได้อยู่เนาะ เบิ่งทั้งไตพุ่นอยู่สิเอาจังไหน <coughs> เบิ่งเพิ่นงามงาม เบิ่งเพิ่นงามงามจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวดูสิเอา ทั้งไต พี่น่ะ เอาอยู่ทั้งไตพุ่น โอ้ย เอา พวน พวนนะจ้ะ เป้ย งามคักแน่แท้ เอา ปาดเพิ่นคืองามแต่พี่น้องจ้ะทั้งไตเพิ่น นี่อีกบ่ บ่มีแล้ว โอ้เพิ่นเพาะเพิ่นเพาะอยู่ทั้งไตเนาะ เอา งาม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  โพดโพจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิเก็บได้แล้วล่ะนี่เนาะ เอาไปตื้มกัน ให้ได้สดๆจักแกงหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า อืมพุ่นน่ะเพิ่นสิออกมาอีกหลายอยู่พุ่นน่ะ ปาดเต็มอยู่ อืม หมานหมานหมานพุ่นน่ะพี่น้องจ๋าตุ่มหน่อยๆแน่ๆเต็มขอนอยู่มองใดอันเปลือกไม้อันเปลือกเพิ่น เปลือกเพิ่นเงื่องขึ้นเพิ่นกับผ้ากันผ้ากันเกิดเนาะจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเป้ยคักคักคัก ดอกนี้ก็ใหญ่พอเก็บแล้วจ้ะนี่ แต่ว่าเก็บอันอื่น จง จงอันอื่นไว้ ป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งดู เพิ่นหัวตะพากันเพาะเพิ่นกำลังสิใหญ่ พุ่นอันนี้ก็เอาได้แล้วนี่ โอ้ยหน่อยแต่ว่า โอ้ยเป็นตาลาบแซ่บอืมยำ ลาบ ลวก อยู่หม่องนี้หลายจุ่มคักจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่พุ่นน่ะ เบิ่งใหญ่งามงาม หลายจุ่มคักแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ใหญ่จ้ะ มื้อนี้อิ๋วเตรียมอิ๋วเตรียมกระตามาพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะอิ๋วสิอั่น อิ๋วมามาหายางเบิ่งเห็ดคักๆเนาะมื้อนี้ อืมเบิ่งจ้ะ พุ่นน่ะงามงาม ว่ามันสิหนาวมื้อนี้ก็บ่หนาวจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะ อากาศกำลังดีเนาะ อากาศกำลัง กำลังดีจ้ะ หม่องนี้ก็ใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะวังหันอัน อยู่อีกฝั่งทั้งหนึ่งเพิ่นนั่น เพิ่นหน่อยๆเต็มไปอยู่อันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่คัก แต่ว่าบางส่วนก็ ก็เก็บได้แล้วจ้ะ อืม ป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งช่อนี้โอ้ย เอาสติโอ้ยมันก็น้อยอยู่ บ่ทันเอาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อืมอันนี้เอาได้แล้วนี่ อืม พี่น้องจ๋าเพิ่นละงามคักอือเอาซะ <laughs> อยู่ได้บ่ายเพิ่นแล้วแหม เพิ่นสิเป็นแนวอื่น อืม เบิ่งจ้ะ หอมหอม พี่น้องจ๋าเห็ดหูหนูก็มีจ้ะ <laughs> อยู่ใกล้ๆกันอ้าวเพิ่นงามๆอยู่เนาะเบิ่งสีเพิ่น สดคือหยังเลยจ้ะ อืม ได้ไป ใส่กันแล้ว